เส้นประสาทตาเสื่อม
ถึงขั้นไหน
มองไม่เห็น รักษาไม่ได้แล้วหนึ่งในล้านคนที่จะรักษาได้
ไอ้บัตรที่ถือนี่บัตรอะไร
บัตรผู้พิการ
ก็คือได้บัตรผู้พิการทางสายตาเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก่อน
ทานไปกล่องแรกเริ่มรู้สึกกล่องที่สอง เริ่มดีขึ้น เริ่มมีน้ำหูน้ำตาขึ้น แล้วก็กินต่อเนื่องมาเรื่อยจนถึงกล่องที่สาม ตามันดีขึ้น มันเจะมันใสขึ้น
แล้วมอง
การมองเห็นขึ้น เยอะ เยอะมาก
เยอะกว่าเดิมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เยอะกว่าเดิม ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุจรีนะคะ ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะคะ
แล้วเป็นก่อนหน้านี้เป็นอะไรทำไมถึงมองไม่เห็น
ตอนนี้เป็น เป็นเส้นประสาทตาเสื่อมจ้ะ
มองไม่เห็นถึงขั้นไหน
มองไม่เห็น อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไปหาหมอหมอบอกว่า
ไปหาหมอ หมอบอกว่า หนูรักษาไม่ได้แล้วหนึ่งในล้านคนที่จะรักษาได้
ก็คือไม่ไม่จะมองไม่เห็นอีกเลยตลอดชีพ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยแล้วไอ้ไอ้
ก็คือตามเวลาไป
ไอ้บัตรที่ถือนี่บัตรอะไร
บัตรผู้พิการ
ก็คือได้บัตรผู้พิการทางสายตาเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก่อนนี้ก็คือว่าเวลาไปไหนมาไหนทำไง
ใช้ไม้เท้า แล้วก็มีผู้นำก่อน ก่อนแรกหนูจะจะมีผู้นำก่อน พอมีผู้นำเสร็จแล้วก็มีไม้เท้า เริ่มเรียนไม้เท้ามาก็ต้องใช้ไม้เท้ามาตลอด
อืมแล้วมามาทานอาหารเสริมตัวนี้ตัวชื่ออะไรอาหารเสริมตัวนี้
ลูทีน
เอล่า
เอล่า
อืมเป็นไงบ้างทานไปกี่วัน
ทาน ทานไปกล่องแรก หนูยังไม่รู้สึกอะไร
อืม
มา มา มารู้ เริ่มรู้สึกกล่องที่สอง กล่องที่สอง แผงที่สอง ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้าง
เสร็จแล้วก็เริ่มดีขึ้น เริ่มมีน้ำหูน้ำตาขึ้น แล้วก็กินต่อเนื่องมาเรื่อยจนถึงกล่องที่สาม
เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เริ่มมันรู้สึกว่าพัฒนาตามันดีขึ้น มันเจะมันใสขึ้น
แล้วมองการมองเห็น
แล้ว การมองเห็นขึ้น เยอะ เยอะมาก
เยอะกว่าเดิมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เยอะกว่าเดิม ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือเดินไปไหนมาไหนได้
จากเดิม ใช่ค่ะ หนูก็เลย
อืม
ก็เลย พอก็เลยกินต่อเนื่องมา
ทำอะไรได้ทำอะไรได้มากขึ้นไหม
ได้มากขึ้นค่ะ ทำด้วยตนเองได้มากขึ้น
เดินต้องใช้ไม้เท้าไหม
ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ว่าถ้าสมมติไปไกลๆแล้วก็เอาไปด้วยเพื่อความมั่นใจของเราเนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปไกลๆอ่ะ
อืม
ก็หนึ่งมีไม้เท้าเขาก็จะเออเนี่ยคนพิตะพิการนะอะไรเงี้ยก็จะมีความช่วยเหลือให้เราขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งเราขึ้นรถลงเรือแล้วก็ไม่ได้ใช้ไม้เท้า เพราะว่าเราใช้ไม้เท้าแล้วมันเวลาเราขึ้นรถรถมันออกไปไวอะเนาะเราก็ต้องเราก็ต้องเก็บไม้เท้าอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคอยระวัง
แล้วจะแนะนำคนที่มีปัญหาสายตาให้มากินตัวนี้แนะนำยังไงบ้าง
ก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองมากินดูนะคะ ว่าเนี่ยอาหารเสริมตัวเนี้ยไม่ไม่ต้องเชื่อหนูนะคะ ก็คืออยากให้มาลองด้วยตนเองว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยดียังไง แล้วก็จะได้รู้ว่าการพัฒนาของที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราเราลองกินดูว่าเขาทำให้เราดีขึ้นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือว่าลองลองลองมาลองมากินตัวนี้ดูว่าอย่างตัวอื่นอะเคยกินมาหลายหลายตัวแล้ว แต่หนูก็ ไม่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 ดีขึ้นเท่ากับตัวนี้อย่างเงี้ยหนูก็ค้นหามาหลายหลาย
ไม่ดีขึ้น
หลายบริษัทเหมือนกัน ไม่ได้ว่าบริษัทเดียว แต่บริษัทนี้ที่หนูมาเจอล่าสุดนี้หนูก็นับว่าหนูหนูดวงดี หนูหนูเจอที่ดีที่ที่หนูกินได้ ทุกตัวอื่นที่หนูกินผ่านมาหนูกินแล้วหนูเวียนหัว หนูกินแล้วมีอาการข้างเคียงก็คือตาบวม
อืม คือการันตีว่าเห็นผลปลอดภัย
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือหนูกินมาตอนนี้หนูก็กินมาเป็น ไอ หกเดือนแล้วค่ะ
โอเคก็ไม่มีผลอะไรเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก